บอกป๋ามานะ บอกพ่อมานะขอพอหน่อยลูก นะ นะ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยด้วยนะ
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศ สาวสมหวังก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสมหวัง Channel โดยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อ่าเป็นเวลาตอนเที่ยงๆเนาะเวลาสิบโมงทุกคนเลยเราก็สิได้อ่าเดินทางเนาะอ่าแยกย้ายกับทีมงานของพวกเราแล้วเนาะเพราะว่าอ่าทีมงานเพิ่นก็สิไปธุระเพิ่นต่อแล้วบัดซุมเราก็สิได้พากันเข้ากรุงเทพอ่าเพิ่นไปส่งอยู่หมอชิตเนาะหมอชิตแม่นบ่หมอชิตเราก็สิไปอ่าแวะกรุงเทพก่อนจักเล็กจักน้อยแวะหาซื้อของฝากของต้อนอ่าให้คนทางบ้านเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเราก็มาตั้งไกลหั้นนะก็ต้องมีหยังติดไม้ติดมือไปฝากคนนำเรือนนำแหน่พ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้บอกดอกว่าอยากได้หยังแต่ว่าเรานี่แหละคิดเนาะเพราะว่าไปตั้งไกลหั้นนะมันก็ต้องได้อ่าเป็นที่ระลึกหั้นนะว่าจักหน่อยเราก็ได้มาประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพอ่ะได้มาฝากมาต้อนคนทางบ้านหั้นแหละทุกคนเลยเนาะแต่เราก็ยังบ่บ่ทันรู้ว่าสิได้ซื้อหยัง
อืม อือฮึ
ว่าสิโยคิดได้บ่
อ่า <chuckles> ยังบ่รู้คือกันเนาะ เบิ่ง เราก็เบิ่งตามงบประมาณเราสาวสว่างเอ้ย
เบิ่งสถานการณ์ก่อนเนาะ
แม่น เพราะว่าอีกอย่างเราก็อยู่บ้านเพิ่นเมืองนั้นเพิ่นก็
โดย
ถ้าเงินเบิดนี่เมือบ่ได้เดะสาวสว่างเอ้ย
<laughs>
เนาะพ่อพี่น้อง
สิได้อั่น
เราก็ได้อาศัยจ้างรถจ้างลางเมือหั้นแหละ
สิได้โพสต์ลง YouTube เนาะว่ามีเงินค่ารถกลับบ้าน <laughs> มันจะมี
อ่า เนาะ เรา
เอฟ ซี มารับมาส่งหั้นนะ
เราสิซื้อหยังก็ซื้อพอประมาณนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องก็
เพราะว่าแค่เครื่องเรามันก็หนักแล้วเนาะ
แม่น
ซื้อหลายก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกเพราะว่าเราขี่อ่าจ้างรถบ่ได้ขี่รถเจ้าของหั้นนะเพราะว่าเครื่องมันหลายมันหิ้วตะนุงตุงนังเนาะ
ซะ เรานั่งรถก็ ป๊า
หลายชั่วโมงเติบ
หลายชั่วโมงเติบเดะสาวสว่างเอ้ย
เพราะว่าจื่อได้ว่าอั่นขี่ตั้งแต่หกโมงแลงเนาะ
แม่น
จนสี่โมงเช้าจักจักชั่วโมงก็หลายชั่วโมงเติบพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นได้ความรู้สึกเจ้าอ่าเราก็มาพักนำพ่อเพิ่นก็
โอ
เป็นเวลาห้าหกมื้อ
้ เอา เอาตรงตรงเนาะสาวสว่างเนาะ
แยกย้ายกันบัดนี้ โดย
ความรู้สึก อ่า อ้ายบ่แบบ คือเพิ่น take care ดีขนาดใด แบบ อ่า กินข้าวกินน้ำเรื่องข้าวน้ำนี่เพิ่นบ่ได้ให้ขาดเลยสาวสว่างเอ้ยเพิ่นแบบดูแลดีขนาด
แม่น
เพิ่นเอาใจใส่ขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ต้อง
โดย
โอ้ ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องก็เนาะ
แม่นที่มีผู้ใหญ่แบบ
ใจดีแบบซี้เนาะ
ดีๆแบบนี้
ก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าสิได้มา
โดย
เที่ยวทะเลแบบซี้เด้อพ่อพี่น้อง
ไทย เที่ยวหลายหม้องหลายบ่อนพร้อม
แม่นเพิ่นพาไปหลายบ่อนเนี่ยทะเลแล้วก็จักอิหยังก็บ่จื่อแหน่เนาะพ่อพี่น้องก็ไปหลาย
ไปหัวหินเนาะ
แม่นไปหลายบ่อนอยู่
ไปหลายหม้องหลายบ่อนเลย
เจ้าเดะเป็นจั่งใดซะไปเที่ยวทะเล
ไปเที่ยวทะเลบ่
แม่น
ข้อยก็ม่วนนะ ข้อยมีความสุขข้อย
เนาะ เพราะว่ามันเป็น
ข้อยไปเล่นน้ำ
มันเป็นความฝันของเราอยู่แล้วเนาะ
โดย
ที่เราตั้งใจไว้ว่าอยากมาเที่ยวทะเล
โดย
ก็ความฝันเจ้าก็ได้เป็นจริงแล้วเนาะ ก็ต้อง
โดย
อ่า ขอบบุญขอบคุณทางพ่อเพิ่นหลายหลายเนาะ
แม่น
ถ้าพ่อเพิ่นบ่พาไปก็คือสิบ่ได้เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ต้อง
โดย
อ่า ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลาย
โดย
โอ้ย ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องตื้นตัน จั่งใดสิเว้าเลย
มื้อนี้ มื้อนี้สิได้แยกย้ายกับพ่อเพิ่นตอน
แม่น
ตอนนั่งอยู่ในเรือนน่ะ พ่อเพิ่นบอกว่า อยู่ด้วยกันมาก็หลายวันแล้ว พอจะแยกย้ายกันแล้วแบบ อ่า รู้สึกยังไงไม่รู้อะ <laughs> สมหวัง
มัน
อันจักเป็นจั่งใดความรู้สึกมันแบบว่า
มันแบบรู้สึกค้อยเดะสาวสมหวัง
เสียใจ โดยค่อย
เพราะว่าคนเรานี่แบบ รักแพงกันแบบนั้นนะ บ่แม่นว่า
แม่น
ผัวเมียเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็คือแบบ อ่า เป็นอั่นพ่อแบบรักแพงแบบเป็นพ่อเป็นแม่แบบซี้นะ
แม่น
คนที่เป็นพ่อนี่เวลาลูกสิจากไปนี่ก็คือ อ่า ความรู้สึกมันสิเข้าใจเลยพ่อพี่น้องว่ามันเป็นแบบใดเนาะ
แม่น
รู้สึกค้อยหั้นแหละ รู้สึกคิดฮอดหั้นแหละพ่อพี่น้อง เวลาลูกสิไปเฮ็ดงานคือกันเนาะสาวสมหวัง เวลาลูกสิไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศจั่งซี้ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่นี่คิดค้อยเดะ น้ำตาพออยากตกพู้นแหละเนาะ
แม่น
แบบเห็นลูกแบบไปแต่ก็เฮ็ดจั่งใด ญ้อนเราบ่มีก็ต้องดิ้นรนหั้นแหละเนาะ
แม่น
อันนี้ก็คือกันพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เราก็ต้องสู้ต่อไปสาวสมหวังเอ้ย
<laughs>
เราก็มาเทื่อหน้าเทื่อในก็สิมาแวะเล่นนำเพิ่นอยู่ สิเอาพู้นแหละผักหน่อไม้ใหญ่ใหญ่แม่เจ้าพู้นแหละมาฝากเพิ่น
ว้า
อ่า โอ้ย เอาละพ่อพี่น้องเอ้ยก็เนาะ
ปะ เดี๋ยวเราก็สิ
เป็นหยังเจ้าไห้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
อ่า ค่อยค่อย
โอ้ ย บ่เป็นหยังดอกเนาะ ก็ซี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
มันจักเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง อยู่นำเพิ่นก็หลายมื้อ บ่แม่นว่าบ่คิดฮอดบ้านดอก ก็คิดฮอดอยู่ แต่แบบเราอยู่นำเพิ่นก็หลายมื้อ เราก็คิดจากเพิ่นหั้นเนาะ
เราก็แบบซึ้งว่าจั่งซั้นนะเนาะสาวสมหวัง
โดย ไป
โอ้ย สาวสมหวังเนาะ ฮะ พ่อพี่น้องก็สิได้แยกกันแล้วบัดนี้
ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่จะกลับแล้ว ดีใจหลายที่ว่ามากับป้า take care ดูแลอย่างดีเลยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วมุกดาขอขอบขอบคุณทั้งป้าหลายๆเด้อที่ว่าคอย take care ดูแล support ให้โอกาสเด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่งเนาะที่ว่าได้มาเที่ยวเมืองกรุง support ทุกสิ่งทุกอย่างเลยทั้งเรื่องการเรื่องงานเรื่องส่วนตัวแล้วก็ให้โอกาสมาเที่ยว เปิดหูเปิดตาอยู่อ่าบ้านเพิ่นเนาะอยู่เมืองกรุงแล้วมุกดาก็บ่มีหยังตอบแทน
โอ้
ถ้าสิ <laughs> ก็มีแต่คำว่าอวยพรให้ป๋าเนาะมุกดาและก็น้องๆขอให้ป๋าจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้ป๋าจงมีแต่ความสุขความเจริญอย่าได้มีมารมาเบียดเบียน ขอให้ป๋า ทำธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้ ราบรื่นประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานป๋าสิเดินทางไปมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัย แล้วก็ขอให้ป๋าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้ป๋ามีแต่ความสุขความเจริญและขอให้สิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้ป๋าอายุมั่นขวัญยืนขอแต่ความสุขความเจริญเด้อป๋าเอ้ยเนาะเพราะว่ามุกดาก็ บ่ฮู้ว่าสิตอบบุญแทนคุณแนวใดก็มีแต่ยกมือสิบนิ้วแล้วก็ขอบุญขอบคุณทางป๋าหลายๆเนาะที่ว่าให้โอกาส เด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่งที่ว่าได้มาเปิดหูเปิดตาอยู่เมืองกรุง ดีใจหลาย
อ่า ป๋าก็อวยพรให้ลูกๆทุกคนนะป๋าดีใจที่ อ่าลูกๆได้มาเที่ยวเมืองไทย ป๋าก็ดีใจ แล้วก็ ดูแลลูกๆมาห้าวันเต็ม แล้วก็พาไป เที่ยวสิ่งที่ลูกๆทุกคนอยากจะไปเที่ยว ป๋าก็ดีใจมากนะแล้วก็ เราอยู่ด้วยกันนะห้าวัน ก็เหมือนกับพี่น้องในครอบครัว เวลา เอ่อลูกๆอยู่ที่นี่ ป๋าก็ เหมือนครอบครัวเดียวกัน เวลา จะกลับบ้านป๋าก็ เอ่อคิดถึงทุกคน ถ้าวันไหนอยากจะมาเที่ยวอีก ก็ บอกป๋ามานะ บอกพ่อมานะขอกอดหน่อยลูก นะ นะ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะแล้วก็เดินทางปลอดภัยด้วยนะ น้องสมหวังก็เป็นเด็กดีนะ ขอให้มีกิจการเจริญรุ่งเรืองนะ ขอให้มีกิจการรุ่งเรืองแล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญนะ ป่ารักเหมือนลูกเลย แล้วจะมาเที่ยวยังไง แล้ววันหลังจะมาเที่ยวไงก็บอกพ่อมานะ บอกแล้วก็มาเที่ยวได้ทุก ทุกทุกวันนะจะมาเมื่อไหร่ก็ได้แล้วมาบอกแล้วกันนะ โอเค น้องดาวนะ น้องดาวก็เหมือนกันนะ ก็มานี่ก็พ่อก็ได้ลูกสาวสองคนนะ เออพ่อก็ดีใจ เวลากลับไปพ่อก็คิดถึงพ่อก็จะอยู่คนเดียวต่อไป พอมาอยู่เป็นครอบครัวมันมันซึ้งใจแล้วมัน มันสนุกพูดไม่ออก มันตื้นตันใจก็เหมือนกับคนที่อยู่ เป็นคนเหมือนกับเป็นญาติพี่น้องกันน่ะเวลาจะกลับบ้าน พ่อก็ คิดถึงตลอดทุกๆคนเลยนะ ขอให้โชคดีทุกๆคนนะ แบบนี้ แบบนี้เออโชคดีนะ ให้เดินทาง กลับปลอดภัยกันทุกคนเลยนะ
โอ้
ได้ อายุด้วยนะอายุด้วย ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ แล้วมีกิจการที่เจริญรุ่งเรืองนะ แล้ว ถ้ามาเที่ยวไงก็ ยังไงอยู่ลาวก็ทักทายมาทางนี้ได้มี ไลน์ของน้องสมหวังอยู่กับพ่อ
ดีใจแฮงทุกคนแบบ บ่รู้ว่าสิดีใจแนวใดแบบ ดีใจที่สุดเลย
เราก็บ่มีหยังตอบแทนเพิ่นเนาะ ส่ำแต่ว่า
โดย โดย
พ่อก็ดีใจอ่ะที่ลูกๆได้มาเที่ยวก็เต็มใจที่จะ
มีแต่ว่า
ที่จะ พาเที่ยวทุกที่เลยที่ลูกๆน้องๆอยากจะไป ที่ไหนก็ พ่อจะพาไปทุกที่เลย เสียดายว่า อยู่น้อยวันไปหน่อยนึงก็เลยเที่ยวไม่ค่อยทั่วทุกที่ เพราะว่า น้องต้องมี เอฟ ซี ที่เขาจะรอต้อนรับอยู่ที่กรุงเทพอีก ก็เลยอยู่ได้แค่ห้าวัน นะพ่อก็ดีใจแล้วล่ะ ที่ ลูกๆได้มาพักอยู่ที่นี่แล้วก็ได้อยู่เหมือนกับเป็นญาติพี่น้องกัน ก็เวลา กลับก็ เขา คิดถึงทุกคนอ่ะ เพราะว่ามันสนิทสนมกันเหมือนกับ เป็นญาติพี่น้องกันไปแล้วอะ
มาอยู่นี่คือแบบ พ่อเฮ็ดแบบครอบครัวเดียวกันเลยอบอุ่นเนาะ เวลาสิจากลากันก็ ซึ้ง น้ำตาไหล
อืม
ดีใจเนาะ บ่เคยแบบได้รับโอกาสดีๆแบบนี้จักเทื่อตั้งแต่เพิ่นตาเกิดมาแล้ว มีแต่ว่าขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆเนาะที่ว่าให้โอกาส ดีใจหลายเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดเวลาเดินทางแล้ว
อืมอ่ะ
เอาเลยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สาวสวงก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ สาวสวงก็สิได้เดินทางพู้นแหละเดินทางต่อเนาะถ้าหากว่ามีโอกาสสาวสวงก็อยากมา มาเยี่ยมมายามพ่อเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มานี่ก็ซาบซึ้งแล้วก็ดีใจหลายทุกคนที่ พ่อเพิ่นให้โอกาสให้มาได้เที่ยวเนาะอยู่ไปด้วยกันหลายมื้อก็ ความคิดฮอดนั่นแหละทุกคนเอ้ย เนาะบ่เว้าหลายทุกคนเดี๋ยวมันสิน้ำตาไหลเนาะ โดยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวสวงก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อแล้วก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนำแน่ โดยมาฮอดหม้องนี้สาวสวงก็จะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี